เราจะมาเริ่มทำวงจรโปรแกรม Sequence กันแล้วนะคะ เนื่องจากในหน้างานจริง เราอาจจะไม่มีโอกาสในการใช้เมาส์เท่าไหร่ จึงขอแนะนำให้จำวิธีการใช้งาน Function Key ไว้จะดีกว่านะคะ ถ้าอย่างนั้นให้เราลองกดปุ่ม F5 ดู จะเห็นได้ว่าจะมีแท็บ Enter Symbol ขึ้นมาเพื่อให้เรากรอก จากนั้นให้ใส่ x 2ลงไป แล้วทำการ Enter หลังจากนั้นหน้าสัมผัสปกติเปิด A x 2ก็จะทำการแสดงขึ้นมา ต่อไปกด F6 แท็บ Enter Symbol จะขึ้นมา จากนั้นให้ใส่ x 0เสร็จแล้วให้กด Enter หน้าสัมผัสปกติปิด B ก็จะถูกเขียนต่อจากหน้าสัมผัสปกติเปิด A เหมือนในภาพค่ะ คราวนี้กด F7 แล้วใส่ Y 0จากนั้นกด Enter โปรแกรมจะทำการเลื่อนตำแหน่งไปยังท้ายสุด ซึ่งต่อจาก x 0ไปโดยอัตโนมัติ ยิ่งไปกว่านั้น ให้กด Shift และ F5 แล้วใส่ Y 0จากนั้นให้กด Enter ตำแหน่งของหน้าสัมผัสปกติเปิด A Y 0ก็จะไปเชื่อมอยู่ด้านล่าง x 2สุดท้ายเมื่อเราทำการใส่ค่าเสร็จแล้ว ให้กด F4 ค่าที่เราใส่เข้าไปก็จะเป็นการเสร็จสมบูรณ์ทันทีค่ะ แค่ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้ เราก็สามารถสร้างหนึ่งวงจรที่ประกอบด้วยข้อมูลขาเข้าและข้อมูลขาออกได้อย่างง่ายดายแล้วค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถใช้คำสั่ง F8 เพื่อใส่ภาษาคำสั่งอื่น และกด Shift หรือ Ctrl พร้อมกับกด F9 หรือ F10 เพื่อเพิ่มหรือลบเส้นของโปรแกรมได้ คีย์ต่างๆ เราไม่จำเป็นต้องจำให้ได้ทั้งหมดนะคะ หายห่วงได้เพราะว่าเราได้เตรียมไว้ให้ท่านใช้งาน โดยสามารถดูได้ในแท็บคำสั่งที่แสดงอยู่ใน Toolbar ค่ะ